วันนี้ครับเราอยู่กับรถ CIVIC FB ครับขอจัดทรงหน่อยนะครับนะโดยที่ลูกค้าเนี่ยขอตัวเลือกเป็นโช้ค Caribbean Fin RR ครับบอกเลยว่านุ่มนวลแน่นอนครับผมนะ สวัสดีครับผมเจอรอบจัดครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านที่สาขาปทุมธานีครับผมนะวันนี้ครับเราอยู่กับรถ CIVIC FB ครับนะตัวนี้เลยครับนะคันนี้ครับลูกค้าครับนะมีล้อมียางแล้วเรียบร้อยครับนะแล้วก็เหลือโช้คครับนะลูกค้าก็เก็บตังค์เก็บหอมรอมริบครับเพื่อมาจัดโช้คที่เราครับนะแบบว่าขอจัดทรงหน่อยนะครับนะโดยที่ลูกค้าเนี่ยขอตัวเลือกเป็นโช้ค
Okay.
Caribbean Fin RR ครับ ตัวนี้ครับ ซึ่งเจ้า Caribbean Fin RR ตัวนี้ครับเป็นโช้คนะครับระบบ monotube นะครับสามารถปรับได้ 32 ระดับนะครับสูงต่ำสไลด์กระบอกนะครับซึ่งจุดเด่นของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว
Okay.
Helper Spring ตัวนี้ ครับซึ่งมันจะช่วยเวลาเราเจอทางเวลาเราจ้ำสะพานนะครับหรือทางขรุขระเนี่ยมันจะช่วยซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีนะครับผมนะซึ่งเจ้าตัว ชุด Caribbean นะครับนะเขามีตัวกันโคลงมาให้ด้วยแล้วเรียบร้อยครับนะไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับเดี๋ยวคันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงไปชมกันครับ
Think my trust is gone. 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 Who said what? Who said what to who? Who said what? Who said what to you? Think my trust is gone. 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 I got a problem why they talk about me. I feel like they might be plotting on me. Still slide with the gang, now I'm rocking with my G's. 08 on my feet, snowman on my teeth. Yeah, we go way back. Talk to you about me all in your face. Why would they say that? Where I'm from, we move a different pace. I heard the playback, and it sound like you a little snake, so you gon' stay that. Ain't no piecing up, yeah, you can say that. Who said what? Who said what to who? Who said what? Who said what to you?
ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับชุด Caribbean Fin RR แบบนี้นะครับราคาอยู่ที่ 22,400 บาทครับผมนะบอกเลยว่าจะได้โช้คสตัดที่มี Helper Spring แบบนี้ไปครอบครองเลยครับบอกเลยว่านุ่มนวลแน่นอนครับผมนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับทักเข้ามาได้ที่เพจ AUTOQUIKS ครับผมนะหรือโทรมาคุยกันเจอได้ที่ 095280898 ครับผมหรือโทรหาผู้นำครับที่ 009855909 ครับผมนะบอกเลยว่าจัดทรงได้หล่อแน่นอนครับผมนะสำหรับเพื่อนๆนะครับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจอด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Who said what? Who said what to who? Who said what? Who said what to you? Think my trust is gone. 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 I got a problem why they talk about me. I feel like it might.